ครูปวดตีแต่ตอนนี้เดินไม่รอดแล้วเดี๋ยว
เดินไม่รอดไม่มีนะคะภาษากลาง
ASMR นะคะ
ร้อนเลยร้อนเลย กินไหม
โอ้ไม้แตกแล้วมั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน
สืบสานประเพณียี่เป็งที่จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยพะเยาของเราเนี่ยนะคะ
สืบสานประเพณี
ใช่ค่ะแล้วนี้นะคะเราจะพาท่านนะคะไปดูภายในงานนะคะ ว่าจะมีให้เรากินเที่ยวช็อปหรือทำอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรแปลกใหม่ให้เราดูไหม
ซึ่งวันนี้เรากดเงินกันมาคนละไม่ทั้งหมด300 บาทเราจะไปดูว่าจะเกินงบหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าคงจะเกินแน่นอน
ไม่เกินไม่เกินเพราะเราตัวเล็กกันหมดเลยเนาะจริง
ช่วง
เรากินน้อย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในงานดีกว่าว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ไปเลย
เราจะไปดูร้านอื่นก่อนว่าจะมีอะไรเหลือบ้าง
คือจะมีอะไรเหลือให้เรากินปะ
คือตอนนี้แอบหิวอยู่ ไม่แอบตอนนี้หิวเลย
คือ300นี้จะไม่เอากลับเด็ดขาดอะวันเนี้ย
คือนี้ต้องหมด
ใช้ให้หมดอะ
จริงค่ะแล้วคือคนเยอะมากตอนนี้แอบอายอยู่
แล้วเพลงม่วนม่วนเกิน
จริงตอนนี้มีร้าน ลูกชิ้นปิ้งอีกละเราจะสนใจอีกไหมร้านต่อไป
หมาล่าหมาล่า
มาล่าก็น่าสนใจนะคะ
แต่หมาล่ามารอนานนะ
จริง ลูกชิ้นปิ้ง
กินไหมหมาล่า
ก็คือสวัสดีค่ะ ก็คือตอนนี้เราจะไปหาร้านข้างหน้ากันก่อนว่าจะมีแหละเหลือให้เรากินบ้างนะคะ ตอนนี้
ไปดู
นี่ค่ะตอนนี้เราเจอร้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปกิน
ลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้นนึ่งไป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 
คือทันหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้เอาไปเปรี้ยวของ
ค่ะ หมดแล้ว ได้แล้วค่ะ
เหมาสี่มาสุดท้าย วายจ่ายเงินสดค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วค่ะน้ำจิ้มก็หมดแล้ว
น้ำจิ้มหมดแล้วด้วย
กินเลยนะ
มาขอบคุณค่ะ
หิวไหมคะ
หิวมากค่ะตอนนี้กินผู้ชายได้ทั้งงาน
ฮะ
ชิม
นี่นะคะ
ASMR นะคะ
ร้อนเลยร้อนเลย ร้อนเลยร้อนเลยอร่อยนะค่ะลูกชิ้นปลาเด้งดึงอะไรๆกินไหม
โอ้ไม้แตกแล้วมั้ง
ไม่แตกจริงนะคะเอาไหมลูกเจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้น่ากินมากค่ะ ผู้ชายหล่อด้วย
ไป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 
ไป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 
สตรอเบอรี่ด้วยค่ะหนึ่ง
สตรอเบอรี่หนึ่งชาไทยหนึ่งค่ะ
ไม่ชาไทยอีกถ้วยหนึ่งสองลูกเลย
ชาไทยสองลูก
ชาไทยสองลูก
อ๋อเกล็ดน้ำตาล
สองลูกจะเอาเพิ่มไหม
สั่งเผื่อพวกนั้นเนาะ
ไม่กูกินเอง
เอา งั้นเอาชาไทยอีก3สตรอเบอรี่อีก3
นี่นะคะ
ยันไว้แล้ว อีฟอร์ดอุ้ย
ฟอด
ใครเนาะ
เหมือนกันเลยอะ
ไหนเทียบหน้า
คนเดียวกันปะ
ได้เหมือนกัน
ขอเทียบหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ก็เหมือนอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกละ10 บาทค่ะ
40 บาทป่ะ
ลูกละ10 บาท
พี่ฟอร์ดใช่ไหม
4 ลูกใช่ไหม
เอาจ่าย
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาชิมซิม ลำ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 
ลำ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 ร้อยเลยค่ะ เลิศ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 
ขอบคุณค่ะ
เอามาค่ะ
ค่ะ ลองชิมไหม
ไปต่อไปเราจะไปร้านไหนต่อ
ตอนนี้นะคะเรามาเจอร้าน
มีให้ทำโคมมีทำเสื้อด้วยเอ้ยมีไหมเสื้อไหม
ทำโคม
เสื้อ
อ๋อไม่ทำโคม
ใช่แล้วก็เป็นเสื้อทีมของมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วนะคะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกันว่าอะไรยังไง มีให้ทำอะไรนะคะ
เป็นครับโคมชื่อว่าโคมแท่งจ้างหรือว่าโคมกระบอกนะครับ
ค่ะ
คือตอนเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ นำมาแขวนทางด้านหลังนี่เลยครับ
ยื่นไมค์ไปดิ อ๋อโคมละ20 บาท
ครับผม
เราทำหนึ่งคม
หนูเอาหนึ่งโคม
คือเราทำกันตรงหน้านี่เลยนะครับ คือ
ค่ะ
วิธีการทำเราจะมี มีโครง
อ่ะ
มีโครงอยู่สองด้านด้านหนึ่งมี ลวดหรือเชือกเพื่อที่จะนำไปแขวนกับทางด้านหลังส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นโครงของทางด้านล่าง
ค่ะ อ๋อเป็นฐานมัน
ครับเป็นฐานคือตอนออกมาแล้ว โคมจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกโดยจะเหลือด้านหนึ่งที่มีลวดอยู่ข้างบน พอเสร็จปุ๊บ เมื่อเสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปแขวนกับทางด้านหลังอีกทีครับ ขอบคุณครับ
ฮ่า
งั้นเดี๋ยวเราเอา
ไปทำกันค่ะ
หนึ่งชุด
ก่อนที่เราจะแขวนหรือก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ย เราสามารถ นำมาเขียนข้อความ โดยอาจจะเป็นการขอพรหรืออาจจะแบบ เขียนชื่อเรากับคนที่มากับเรางี้ด้วยก็ได้เพื่อแบบเป็น สิริมงคลครับ
<laughs> สิริมงคล
สิริมงคลที่ได้มากับฟอร์ดกับเบล
ใช่นะคะฉันเค
เพื่อนรัก
อันนี้คือสิริมงคล
มา สิริมงคลค่ะ
มงคลแล้ว
อ่ะ20
อันนี้ค่ะ20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไปค่ะทุกคนไปทำกันเลย
ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็เราจะมาทำโคมอะไรนะ
เอามา
โคมแขวนเอ้ย
ไม่ใช่แล้วก็โคมอะไรนะเมื่อกี้เขาพูดอะ
อ่ะขึ้นชื่อไว้ตรงนี้แล้วกันจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกัน
เอามา
มาเดี๋ยวเรา
ทำยังไงก่อน
ทำ
ต้องทำ
อ๋อนี่มีกาวคุณพี่เขาติดกาวอยู่
ใช่แล้วก็เอากาวติดกับ
เราเขียนก่อนดีกว่า เขียนก่อน
เขียนก่อนวันนี้
เขียนว่า
เขียน for Bell มุก
NMC จงเจริญอ่ะ น้องเบลขอเอียนน้องเขียน
<laughs> จริง เขียนว่า NMC มองไม่เห็นอะเจี๊ยบ
ตาไม่ดีหรือเปล่า
<laughs> NMC จงเจริญ
ดึงให้หน่อยดิ
ฟุตฟุต เอามา เย้ <laughs>
มาเราจะเริ่มติดกันแล้วนะคะ
ทำเป็น
กลู
ติดยังไงแต่ไม่เป็น
กลู
กาวค่ะ
เอามา นิ้วติดเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเขามีงานนี้จะมี
ทานก่อนไหม
รำวงด้วยนะคะทุกคน
เอามา
ทำไปเรื่อย
ทำเล็บมาดิ
ทำเล็บมาดิ
ไม่ทำ
มาเจี๊ยบ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ
มาฉันถือเธอเอากาวมาแปะ
จริง
นี่เอากาวมาทาตรงนี้เลยตรงที่ขอบ
ใช่ คืออันนี้ยากเนาะ
ไม่ยากไม่ยาก
คือดิฉันไม่ใช่สายฝีมือนะ
ไม่ มีอะไรยากกว่าการเป็นเด็ก MC ละ
หนูไม่เกี่ยวนะคะอาจารย์
มุกคนเดียวค่ะ อันนี้ต้องทาดีๆนะคะเดี๋ยวเสี้ยนบาด
จริงค่ะ
บ้านเธอเรียกเสี้ยนปะ
เซียน
เซียน เซียนมีความหมายในภาษาใต้ก็คือแกล้ง
จริงปะ
จริงอีนี่เซียนหยัดแหมใช่ไหม
เซียนไม่ได้แปลว่า
ก็แบบ feel
หัวหมอ
ไม่ใช่มันจะมีความหมายที่แบบว่ายุยงปลุกปั่นยุยงมึงเซียนกูกูเซียนมึง
ไม่จริงบ้านฉันใช้คำว่าเซียนแปลว่าหัวหมอ
ไม่ใช่ค่ะหัวหมอคือ
ใต้เหมือนกันนะ
เด็กภูเก็ตกับเด็กกระบี่มันไม่ค่อย
หัวหมอ ไม่ใช่ค่ะ
เซียนบ้านเราก็คือเซียนนะคะ
เสี้ยนหมากด้วยค่ะ
หัวเซียน
ตึง ตึงตึง
ก็หมุนเลยค่ะ
เอามา
ทุกคน
เฮ้ยมันต้องติดพร้อมกันป้ามันจะได้หมุนพร้อมกันเลย
ค่อนข้างที่จะมีเหตุผล
ใช่ไหมล่ะ
เบลเพราะว่าถ้าเราทำข้างล่างเสร็จแล้วทีนี้ข้างบน
ถ้าแล้วข้างบนติดไงล่ะ
จริง
อาทา
เดี๋ยวขอดูของกลุ่มอื่นนะกลุ่มอื่น
ครั้งแรก แอบลอกงานคนอื่นเขาก่อน
แอบลอกงานคนอื่นขอลอกหน่อยนะคะ คือตอนนี้ใจมันไปอยู่ที่หน้าเวทีรำวงละ
จริง อันนี้คือมีคนมาทำเยอะมากอะ แสดงว่าน่าจะตั้งแต่ตอนเย็นๆเรา
จริง น่าตั้งแต่เมื่อวานนี้วะ
อย่ารีบอย่ารีบ
ปวดหลังอะคือรำวงขึ้นยัง
แดนเซอร์จะขึ้นแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปเต้นกันก่อนค่อยมากินนะคะเป็นการออกกำลังกายก่อนกินอาหาร
ว้าย จริง ว้าย
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวติด
คืออยากจะเต้นมาก
วางให้เขา
ว้ายติดไปแล้ว ว้าย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกคน ไป
ใช่เหรอแก
ใช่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 
โอเคโอเค
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะทุกคนยังไม่เสร็จนะคะ
เห็นไหมล่ะ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถหรอก
ติดกาวตรงนี้ด้วยปะ ครูปวดตีนแต่ตอนนี้เดินไม่รอดแล้วเดี๋ยว
เดินไม่รอดไม่มีนะคะภาษากลางอะ เดินไม่รอดอะไรเอ่ย
คือเดินไม่ไหวคือเดินไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยว
นี่เขามีอันนี้ให้ติดด้วย
นี่นะคะทุกคน
ทำไมลายมันไม่ติดอันนี้เลย
นี่
ไปเราไปแขวนกันดีกว่า
นี่ จริงค่ะ
ไปค่ะ
ไป
เราไปแขวนกันนะคะทุกคน
ให้พี่ฟอร์ดแขวนเลย
ไปไป
เอาขอยอดนี้เลย
นี่
เห็นไหมล่ะ
ก็ใกล้จะได้เวลารำวงแล้วค่ะตอนนี้เราก็จะไปหน้าเวทีเป็นรำวงแข่งกับแดนเซอร์นะคะ
ใช่นะคะเราจะไป อะไรนะ
เป็น dance
ไปประชันกับแดนเซอร์นะคะว่าใครจะเต้นแรงกว่ากันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอเลยนะคะแดนเซอร์
ตอนนี้นะคะเรามาถึงกันที่
หน้าเวทีแล้วค่ะ
ใกล้จะถึง
แล้วก็ตอนนี้เขากำลัง sound check กันอยู่นะคะแล้วเราก็โอ๊ย ตกใจหมดเลย
ใจเต้นตุ๊บๆเลยนะคะ
สนุกแน่นอนค่ะงานนี้
คือเดินไม่รออ่ะ
มาสิ
คือเดินไม่รอ
เอาคือแกไปไหนมาล่ะ
คือชุดมันเดินยากอ่ะ
คือแกไปไหนมาล่ะ
คือฉันเดินตามพวกแกมา
ตอนนี้เสียงดนตรีดังมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูความม่วนจอยของลูกพี่แบนด์ของมอเรากันนะคะ
จริง ไป
ใช่ค่ะทุก
แดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวมาคอยผู้รับ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็มาระโวกันแล้วนะคะ ก็คือมันเกินดูทุกคน
ก็ใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ จะพาคนดีแล้วเขายืนตัวดีกับหนุ่มเดียวเวีย ใจเดียวเขายืนหน้าเดียวคอย
ก็ตอนนี้นะคะก็ พวกเรา
สนุกสนานกันพอสมควรละ
สนุกมากค่ะทุกคนวันนี้
อิ่มด้วยสนุกด้วยก็คือของกินก็หลากหลายอย่างที่เห็นทุกคนเห็นกันเลย
จริงค่ะแล้วก็
ที่เด็ดสุดๆก็คือรำวงเดี๋ยวเรามีอินเสิร์ตภาพต่างๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
จริงค่ะ
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
และก็แน่นอนค่ะว่าอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ของเรานะคะแล้วก็กดติดตามให้กับเพจของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปรำวงกันก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ที่มารำกับพี่รำวงสตรอเบอรี่วันนี้มีหน้าไป